โหลโหลสวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทร จากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ JiG Amulet ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับโรงพยาบาลผี ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมา ต่างก็เห็นคนเข็นเตียงคนไข้ เดินไปเดินมา ทั้งๆที่เป็นโรงพยาบาลร้าง ชาวบ้านล่ำลือกันว่าผีดุมาก สำหรับโรงพยาบาลที่ว่านี้เป็นโรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดระยอง ซึ่งถูกทิ้งร้างและสั่งปิด ชาวบ้านร่ำลือกันว่า ผีดุมาก และคนแถวนั้นก็เห็นอะไรแปลกๆ ทำให้มีวัยรุ่น แอบเข้าไปลองของเป็นจำนวนมาก บางรายเจอของจริง วิ่งหน้าตั้ง หนีแทบไม่ทัน สำหรับโรงพยาบาลผีสิงแห่งนี้ ทำให้ขนลุกกันทั้งเมือง หลอกหลอนผู้คนจนร่ำลือไปทั่วระยอง สำหรับโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลเก่า ที่หยุดกิจการ ปล่อยให้ทิ้งร้าง ทิ้งตู้ยา เตียงคนไข้เอาไว้เกลื่อน ทั้งประตูหน้าต่าง สิ่งของทางการแพทย์ต่างๆ ไม่โดนงัดไปขายของเก่า ก็ถูกทิ้งไว้อยู่ที่โรงพยาบาล ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา บางคนก็เห็นรถพยาบาลวิ่งเข้าวิ่งออก บ้างก็เห็นคนเข็นเตียงคนไข้ เดินไปเดินมา ได้ยินเสียงคนไข้ร้องโหยหวน ทั้งๆที่ตึกทั้งตึก ไม่มีใครอยู่ มีแต่หญ้ารกร้างขึ้นเต็มไปหมด จนไม่มีใคร กล้าที่จะขับรถผ่านไปผ่านมาในบริเวณนี้ และในขณะเดียวกัน ก็มีคนเข้ามาพิสูจน์ในโรงพยาบาลแห่งนี้อยู่ตลอด แต่ทุกคนก็ต้องวิ่งหน้าตาตื่น ตัวสั่นออกมาแทบทุกราย และหลายคนก็บอกว่า ถูกตบหัวบ้าง เหมือนมีคนมาดึงผมบ้าง เหมือนโดนบีบคอบ้าง เรื่องของโรงพยาบาลแห่งนี้ ได้โด่งดังจนมีผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีชาวบ้านร่ำลือกันไปทั่วเมืองระยอง ว่ามีผีอาละวาด เที่ยวตามหลอกหลอนผู้คน ที่เดินผ่านไปผ่านมา จนหวาดผวากันไปตามๆกัน ที่โรงพยาบาลร้างแห่งนี้ จนไม่มีใคร กล้าที่จะเดินผ่านเส้นทางดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวัน หรือเวลากลางคืนก็ตาม ซึ่งบริเวณโดยรอบโรงพยาบาลแห่งนี้ ก็จะมีอาคารพาณิชย์ร้างเป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบัน ได้กลายมาเป็น บ้านสำหรับเลี้ยงนก และต่อมา ได้มีรายการวิทยุแห่งหนึ่ง บุกเข้ามาพิสูจน์ เรื่องผีที่โรงพยาบาลแห่งนี้ โดยได้ถ่ายทำแบบปูพรมเข้าไปทุกห้อง และได้เจอเรื่องผิดปกติ ที่ห้องเก็บศพ ในขณะที่ทีมงาน กำลังจะเข้าไป ก็ได้ยินเสียงเหมือน มีลูกบิด บิดจากข้างในของห้องเก็บศพ แต่พอเปิดเข้าไปดู ทีมงานกลับไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ และได้มีเรื่องเล่าของวัยรุ่น ที่เข้าไปพิสูจน์มา และเผ่นแนบออกมาถึงสองราย รายแรกอ้างว่า มีมือขนาดใหญ่โผล่ออกมา ในระหว่างที่เข้าไป ส่วนอีกรายหนึ่ง ก็เจอมือบีบศีรษะ จากกรณีที่มีข่าว เกี่ยวกับโรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดระยอง ที่มีชาวบ้านพบเห็นความเฮี้ยนอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดก็มีทีมงานผี ชื่อดังจากรายการหนึ่ง โดยทีมงานนี้ได้นำอาจารย์ชื่อดัง มาถ่ายภาพด้วยกล้องไฮเทค ปรากฏว่าพบพลังงานลึกลับ ถึง สิบเอ็ด จุดด้วยกัน สำหรับรายการผีชื่อดังนี้ ได้กลับมาพิสูจน์ความเฮี้ยนอีกครั้ง พร้อมกับรายงานสด ออกอากาศขณะถ่ายทำด้วย ในการเดินทางในครั้งนี้ ทีมงาน ได้นำคณะมาทั้งหมด เจ็ด คน คอยประจำการ และเข้าตามจุดต่างๆ จนครบทุกห้อง ซึ่งการทำรายการครั้งนี้ ทางผู้จัดทำรายการ สั่งให้ทีมงาน เดินถ่ายภาพทุกห้อง แบบปูพรม เพื่อที่จะนำภาพถ่ายมาล้าง และดูสิ่งที่พบ ว่ามีดวงวิญญาณติดมาหรือไม่ หนึ่งในทีมงานกล่าวว่า ในการเดินทางมาถ่ายทำแบบนี้ เป็นครั้งแรก ที่มีการถ่ายทำแบบปูพรม เพราะไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน และในขณะที่ถ่ายทำอยู่นั้น ก็ได้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ต่อหน้าต่อตาทีมงาน โดยมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งจำนวนห้าคน ได้หามเพื่อน และวิ่งออกมาจากประตูด้านหลัง ของโรงพยาบาลแห่งนี้ ก่อนที่จะวางลงกับพื้นและรีบให้เพื่อนอีกคนนำรถยนต์ที่นำมา ขับออกไปส่งที่โรงพยาบาลระยอง โดยมีอาการเพ้อ น้ำลายฟูมปาก และมีอาการชักเป็นระยะระยะ หลังจากที่ได้มีการปฐมพยาบาลและฟื้นขึ้นมา ก็ยังมีอาการหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา และยกมือท่วมหัว ตะโกนว่า อย่าทำผมเลยครับ อย่าทำผมเลย หลังจากที่ได้ทำการสอบถาม เพื่อนๆที่มาด้วยกัน ก็ทราบชื่อว่านายกบ นามสมมุติ ทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง โดยเพื่อนๆของนายกบเล่าว่า พวกตนเองนั้นมาพิสูจน์ผีที่นี่หลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่เจอเสียที ครั้งนี้นายกบก็ได้ชวนมาอีก และบอกว่าตนเองมีวิชาปราบผี ให้ทุกคนทำตาม ก่อนที่จะเดินทางมาโรงพยาบาลแห่งนี้ เมื่อมาถึงนายกบก็ได้นำเทียนจำนวนเก้าเล่ม ธูปอีกหนึ่งกำ และเหรียญบาทอีกจำนวนหนึ่ง พร้อมกับเตรียมด้ายสายสิญจน์มาจำนวนหนึ่งขด ก่อนที่พวกตนเองทั้งหมด จะเข้าไปห้องเก็บศพด้านหลังของโรงพยาบาล ซึ่งมีต้นโพใหญ่ และนายกบก็ได้ทำพิธีโรยด้ายสายสิญจน์เป็นทางยาว จากหน้าประตูเข้าไป แล้วบอกว่าจะให้ผีเดินตามด้ายสายสิญจน์ หลังจากนั้นทุกคนก็นั่งล้อมกันในห้องล้างศพ ทำการจุดธูปเทียนและยกมือไหว้ เพื่อนๆของนายกบยังเล่าต่อไปอีกว่า เมื่อพร้อมแล้ว นายกบก็ลงมือสวดมนต์ แต่ยังสวดได้ไม่ถึงสิบคำ นายกบก็ร้องโอยออกมาอย่างแรง แล้วก็สลบไป เมื่อทุกคนได้หันกลับไปดู ก็เห็นฝ่ามือของคนขนาดใหญ่มาก สีดำทะมึน ทุกคนต่างตกตะลึง ยืนตาค้างไปตามๆกัน แต่พอตั้งสติได้ ก็ช่วยกันนำร่างของนายกบออกมา ทำการปฐมพยาบาลที่ด้านนอก และต่อมาก็ได้นำตัวส่งที่โรงพยาบาลระยอง จนอาการดีขึ้น แต่ก็ยังเพ้อไปต่างๆนานา พวกตนเองจะไม่เข้าไปอีก เพราะว่าน่ากลัวมาก จะไม่ลบหลู่อีกแล้ว และในขณะเดียวกัน ผู้สื่อข่าว และทีมงานรายการผีชื่อดัง ก็ได้เข้าไปสำรวจที่จุดเกิดเหตุ พบว่ามีด้ายสายสิญจน์โรยยาวจากประตูทางเข้า ไปจนถึงห้องดับจิต ปลายด้ายสายสิญจน์นั้น มีธูปที่จุดอยู่แล้วตกอยู่กระจาย และมีรอยไหม้ เทียนหักเกลื่อนกลาด เชื่อว่าน่าจะเป็นจุดที่กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าว เข้ามาลองของจนเจอดี และในเวลาไล่เลี่ยกันนั้น ก็ได้มีกลุ่มวัยรุ่น ช่วยกันหิ้ววัยรุ่นคนหนึ่ง ลงมาจากทางด้านหน้าของโรงพยาบาลผีสิง โดยวัยรุ่นคนดังกล่าว ได้ร้องโอดโอย และเอามือกดศีรษะของตนเองเอาไว้ กลุ่มเพื่อนจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลระยอง เป็นรายที่สอง ซึ่งเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็ได้เล่าว่า ก่อนที่เพื่อนจะโดนผีหลอก จนเสียสติไปนั้น พวกตนได้ใช้ไฟฉายส่อง ไปตามจุดต่างๆของโรงพยาบาลร้าง เห็นแต่คนเต็มไปหมด จึงคิดว่าอย่างนี้ต้องไม่มีผีแน่ๆ เพราะมีแต่คนเดินเที่ยวไปมาแน่นขนาด จึงตะโกนออกไปว่า แน่จริงก็มาสิวะ ก่อนที่จะหยิบไฟฉาย แล้วเดินเข้าไปในโรงพยาบาลผีสิงแห่งนี้ หลังจากที่เดินเข้าไปถึงชั้นสามของโรงพยาบาล เพื่อนของตนที่เกิดอาการช็อกนั้น ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีแผ่นฝ้าเพดานหล่นลงมา จึงได้หันไปดู และเพื่อนของตนก็ร้องออกมาว่า โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยช่วยด้วย อะไรจับหัวไม่รู้ แล้วจากนั้นก็วิ่งเอามือกุมหัวอย่างรวดเร็ว ต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน ที่เดินทางมาสำรวจกันเป็นร้อยคน ทำเอาทุกคนวิ่งหนีกันแตกตื่น พยายามวิ่งออกมาจากโรงพยาบาลกันอลหม่าน และทีมงานของรายการผีชื่อดัง ก็ได้เจอดีอีก โดยขณะที่สายตาของทุกคนในทีมงานนั้นกำลังจะเปิดห้องพักศพชั้นล่าง เพื่อถ่ายภาพ ทุกคนฉายไฟฉายไปที่ลูกบิดกุญแจ แต่ปรากฏว่ามีเสียงดังของลูกบิด คล้ายกับมีคนเปิดออก ซึ่งทุกคนได้ยินอย่างรุนแรง ทีมงานทุกคนจึงวิ่งไปที่ห้องดังกล่าว เพื่อที่จะดูว่ามีคนอยู่ข้างในนั้นหรือไม่ แต่เมื่อเปิดประตูดู พบว่าเป็นห้องทึบ ไม่มีคนอยู่ข้างใน ทำเอาขนหัวลุกไปตามๆกัน ทางด้านอดีตผอ.ของโรงพยาบาลแห่งนี้ กล่าวว่า ตนเป็นเจ้าของโรงพยาบาลดังกล่าว แต่มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องทางการเงิน จึงไม่สามารถเปิดบริการต่อไปได้ ส่วนในเรื่องของผีที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันนั้น ตนเองก็ขอยืนยันว่าเป็นความจริง เพราะว่าสมัยที่ตนเป็นผู้อำนวยการอยู่นั้น ก็เฮี้ยนอยู่แล้ว เคยมีนายแพทย์คนหนึ่ง เดินมาถามผมว่า วันนี้มีรายการอะไร เพราะเห็นแต่คนแต่งชุดไทยกันหมด แต่วันนั้นก็ไม่ได้มีงานอะไร ส่วนเรื่องรปภ.นั้น ก็ได้เล่าให้ฟังว่า ยามที่มาเฝ้า เจอกันทุกราย มีฝ่ามือขนาดใหญ่ ออกมาให้เห็นบ้าง มีเด็กร้องไห้บ้าง เห็นรถเข็นคนไข้เข็นเองบ้าง รปภ.ผวาจนอยู่ไม่ได้ และในปัจจุบันโรงพยาบาลแห่งนี้ก็ได้เปิดให้บริการตามปกติ ส่วนเรื่องของความเฮี้ยนต่างๆ ได้จบสิ้นไปหมดแล้ว เนื่องมาจากได้มีการตั้งศาลขึ้นมา และได้มีการทำบุญเป็นประจำทุกปี มีการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณที่ยังวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่อยู่ในพื้นที่หรือมีความคิดเห็นเช่นไร ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่อง JiG Amulet ค่ะ